วันนี้เรามาเรียนคำศัพท์ดอกไม้กันค่ะ 花花 ดอกไม้ 玫瑰花玫瑰花 ดอกกุหลาบ 茉莉花茉莉花 ดอกมะลิ 白兰花白兰花 ดอกจำปี 黄兰黄兰 ดอกจำปา 樱花樱花 ดอกซากุระ 夜来香夜来香 ดอกราตรี 兰花兰花 ดอกกล้วยไม้ มู่จินฮวา มู่จินฮวา ดอกชบา 芙蓉花芙蓉花 ดอกชบา 莲花莲花 ดอกบัว 荷花荷花 ดอกบัว 安祖花安祖花 ดอกหน้าวัว 郁金香郁金香 ดอกทิวลิป 向日葵向日葵 ดอกทานตะวัน 牡丹牡丹 ดอกโบตั๋น 康乃馨康乃馨 ดอกคาร์เนชั่น 西班牙樱花西班牙樱花 ดอกพิกุล 鸡冠花鸡冠花 ดอกหงอนไก่ 赤素馨花赤素馨花 ดอกลีลาวดี 豌豆花豌豆花 ดอกอัญชัน 万寿菊万寿菊 ดอกดาวเรือง 蝴蝶花蝴蝶花 ดอกผีเสื้อ 美人蕉花美人蕉花 ดอกพุทธรักษา 火炬姜火炬姜 ดอกดาหลา 紫藤萝紫藤萝 ดอกวิสทีเรีย 锦菜花锦菜花 ดอกไวโอลา 梅花梅花 ดอกเหมย 非洲菊非洲菊 ดอกเยอบีรา 雏菊雏菊 ดอกเดซี่ 紫苑紫苑 ดอกแอสเตอร์ 大丽花大丽花 ดอกรักเร่ 千日红千日红 ดอกบานไม่รู้โรย 鱼尾菊鱼尾菊 ดอกบานชื่น 百日草百日草 ดอกบานชื่น เล่อตู้เจียน เล่อตู้เจียน ดอกเฟื่องฟ้า เย่จือฮวา เย่จือฮวา ดอกเฟื่องฟ้า เถาฮวา เถาฮวา ดอกท้อ ชิ่งฮวา ชิ่งฮวา ดอกแอปริคอต ไปฉัน ไปฉัน ดอกพุดซ้อน ชื่อถง ชื่อถง ดอกทองหลาง ดอกปาริชาติ ดอกนี้เว้นวรรคให้ถูกนะคะ ยิงสู้ควา ยิงสู้ควา ดอกป๊อปปี้ ดอกฟิน หนิวเจียวกวา หนิวเจียวกวา ดอกรัก กุ้ยฮวา กุ้ยฮวา ดอกกุ้ยฮวา ดอกหอมหมื่นลี้ อาปัวเล อาปัวเล ดอกราชพฤกษ์ เย่จือฮวา เย่จือฮวา ดอกแก้ว ยี่หลาน ยี่หลาน ดอกกระดังงา จื่อหลัวหลาน จื่อหลัวหลาน ดอกไวโอเลต ไอเชียนหนิวฮวา ไอเชียนหนิวฮวา ดอกพิทูเนีย ชูเขวย ชูเขวย ดอกฉัตรทอง ดอกฮอลลี่ ฉางชุนฮวา ฉางชุนฮวา ดอกแพงพวย เฟิงซิ่นจือฮวา เฟิงซิ่นจือฮวา ดอกไฮยาซินธ์ 鸢尾花鸢尾花 ดอกไอริส 玉兰玉兰 ดอกแมกโนเลีย 薰衣草薰衣草 ดอกลาเวนเดอร์ 兰陵花兰陵花 ดอกบลูเบล 孤挺花孤挺花 ดอกอมาริลลิส 山茶花山茶花 ดอกคาเมเลีย
菊花菊花 ดอกเบญจมาศ